สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแซม MF ครับ
ผมนัทพัทยาโบ๊ทคลับครับ วันนี้เราทั้งคู่นะครับอยู่กันที่โชว์รูมพัทยาโบ๊ทคลับนะครับ
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับโอเชียนมารีนาพัทยาครับ
ครับซึ่งโชว์รูมนี้นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ Saxdor Yachts นะครับประจำอยู่ที่พัทยานะครับซึ่งจะดูแลลูกค้านะครับทางฝั่งภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยเราจะไปไหนกันครับนัท
เดี๋ยววันนี้เราจะนำ Saxdor 200 Pro Sport รุ่นนี้นะครับ
ครับ
พาไปเที่ยวพัทยากันในช่วงเช้าว่า Saxdor 200 กับทะเลพัทยาเนี่ยมีที่ไหนไปเที่ยวได้บ้าง บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราทั้งคู่พาไปเที่ยวกันครับ
ดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วพี่เนี่ยอยากลองมานานละไอตัว
ครับ
เรือขนาด 20 ฟุตนะครับ
20 ฟุตเนี่ยออกทะเลได้จริงไหมคำถามยอดฮิตเลย
ลุยทะเล แล้วประเด็นคือเราพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวกันด้วยว่า
ครับ
พัทยามันมีอะไรให้เที่ยวบ้าง
ครับ
ใช้เวลาสักครึ่งวันเช้าเนี่ยนะครับบรรยากาศจะดีขนาดไหนงั้นเราไปกันครับผม
ใช่ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันริมทะเลแล้ว เราเอารถไถนะครับ ของเราที่คอยบริการลูกค้าของเราเนี่ยแหละครับ มานำเรือลงแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากันริมทะเล
ครับ ได้คือจากที่พี่สังเกตเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยมันขึ้นลงง่ายนะจริงๆแล้ว
ครับ มันเบาครับ มันขับ
เรือหนักประมาณเท่าไหร่นะประมาณแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเครื่อง175น้ำหนัก
ไม่ถึงตัน ก็อาจจะ
ประมาณตันเนาะเกือบตัน
นิดนึงตันปรับตัน1ตันโดยประมาณนะครับ รถไถเราเนี่ยลากขึ้นลงง่ายสบายมาก
ครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากัน
ไปครับ เครื่องเงียบมาก
ตัวนี้เป็นเครื่อง Mercury นะครับ 175 แรงม้า เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ ลองสังเกตผมใส่เกียร์ดูเนี่ย ไม่มีแรงหนืด รุ่น 115 กับ 150 ยังเป็นเกียร์สายอยู่ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ
โอเค
รุ่นนี้นะครับ พี่แซมใส่มา 2 จอเนาะ ก็คือฝั่งนี้เราก็เปิดคู่กันได้ ฝั่งนี้ใช้เป็นแผนที่ ฝั่งนี้ก็ดูควบคุมเครื่อง
ต้องบอกว่าหน้าจอ Simrad ตัวนี้เป็นจอเทคโนโลยีใหม่เนาะ
ครับ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแผนที่วัดความลึกนะครับนี่ครับนี่มีวัดความลึกนะครับ 9.0 นะครับฟุตนะครับ
สามารถปรับได้ เราอยากใช้หน่วยไหน
เป็นฟุตเป็นเมตรได้หมดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ อีกจอหนึ่งเราก็ใช้แสดงผลเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก็บอกเกียร์บอกรอบนะครับ บอกความเร็วทั้งหมด
ความเร็ว ใช่
นะครับ
ครับพี่แซม ตอนนี้เราจอดเรือเกยหาดแล้ว จอดเหมือนเจ็ตสกีเลย เอาหัวปักได้เลยง่ายดายครับ
เนาะ อย่างวันนี้น้ำเรียบหน่อย
ใช่ครับ
วิ่งเกยหาดได้เลย
วิ่งเกยหาดขึ้นมาครับ
นี่คือลักษณะของเรือที่ไซส์ขนาดนี้ทำได้นะครับแล้วก็
ใช่ 20 ฟุต
เป็นเครื่องก่อท้ายนะครับ
ก็คือ
ยกหาง
ยกหางขึ้นก็ไม่โดนทรายแล้วแหละใช่
ใช่ ไม่โดนทรายละ
แล้วก็ตอนนี้ครับ เราอยู่กันที่ Good OC แล้ว
Wood OC คืออะไรครับ Wood OC
เป็น จุดหมายแรกของเรา Good OC คือร้านอาหารครับ อยู่ในโบตานี่ โรงแรมโบตานี่นะครับ บรรยากาศดีสวยแน่นอนอะไร
โอเคลุยครับลุยนะ
โอเคครับไปครับ ไปทานข้าวกัน
หลังจากที่ขับกันมา 10 นาทีได้ไหมประมาณ
สัก 10 นาทีโดยประมาณ 10 ถึง 15 นาทีสบายๆครับ
นี่หรือเปล่า
นี่ใช่ครับเกาะเป็ดหรือเกาะเกล็ดแก้วนะครับ
ที่นัดบอก
เดี๋ยวเรามาให้อาหารลิงกัน ซึ่งระหว่างทางที่เราขับมาเมื่อกี้ ปรากฏว่าไม่เรียบครับแต่ Saxdor 200 Pro Sport
สบาย
สบายครับมาได้ฟันนุ่มนวลมากๆ
นุ่มนวลนุ่มนวล
ไม่มีเปียกน้ำไม่กระเด็นขึ้นมาเลยป่ะเดี๋ยวเราไปให้อาหารลิงกัน
ตรงนี้เนี่ยเป็นเต็นท์นะครับต่างประเทศเนี่ยใช้เป็น
เมื่อคืน
canopy สามารถเอาเบาะด้านบนเนี่ยลงไปปูได้เลย
ไปปูนอนด้านล่างได้
นอนได้เลยเกยหาดปุ๊บนอนได้เลย ง่ายๆแค่นี้
1 2 5 6 ถุง 6 ถุง 7 ถุงได้ หลายสิบหวีครับวันนี้มาให้น้องลิงกัน
ไม่ต้องแย่งกันนั่นตัวเล็กด้วยมีตัวเล็กด้วย เราให้อาหารลิงเสร็จเรียบร้อย8หวีนะครับน้องลิงวันนี้ก็น่าจะ อิ่มหนำสำราญนะครับฝากเพื่อนๆไปด้วยใครผ่านไปแวะมานะครับเอาอาหารมาให้น้องลิงด้วยมือเปื้อนนะครับ Saxdor นะครับไม่ลืมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับใช่ นี่คือขึ้นมาจากน้ำเล่นน้ำทะเลอาบน้ำจืดหรือว่าล้างมือนะครับ มีถังน้ำจืดประมาณ30กว่าลิตรนะครับสำหรับพอใช้เอาไว้ล้างตัวล้างอะไรนะครับ ใช้งานง่าย ที่เก็บนะครับเรียบร้อยปุ๊บ ปิดสวิตช์ปิดปั๊ม สะดวกสบาย ไป
โอเคพี่แซม หลังจากพี่แซมเอากล้วยให้น้องลิงเนาะ 7-8 หวี
ประมาณ 8หวีนะ
ใช่ น่าจะอิ่มหนำสำราญกันพอสมควร
ฝากด้วยนะครับใครผ่านไปแวะมานะครับ
ก็ผลไม้มาให้น้องๆเขาได้ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราจะขับ
ใช่
Saxdor 200 Pro Sport ไปเที่ยวเกาะกันต่อ และเราจะให้เห็นมุมด้านข้าง มุมสูง
ว่าเป็นรู้สึกยังไงนะ
ว่าความรู้สึกเป็นยังไง
แหวกน้ำยังไง
และกับคำถามยอดฮิตครับ Saxdor 200 Pro Sport เนี่ย
วิ่งทะเลได้จริงเหรอ
สามารถวิ่งทะเลได้จริงเหรอ กับเรือแค่ 20 ฟุตเนี่ย มันจะเป็นยังไง แล้วฟันคลื่นดีไหม ท้องเนี่ยที่เราพูดกันตลอดเนี่ยว่าเขาออกแบบดีไซน์มา
Twin step
ฟันคลื่นได้ดีเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ไปครับลุย
ครับพี่แทมถึงแล้วกับจุดมุ่งหมายสุดท้ายเราในทริป Saxdor 200 Pro Sport เราครึ่งวันในวันนี้
เมื่อเช้าออกมาจากอูดโอซีตอนแรกคิดว่าจะเรียบนะ
น้ำจะเรียบๆแบบขับมาสบายๆไม่เรียบครับแต่ดีนะผมว่าได้ทดสอบสมรรถนะของเรือเราได้เป็นอย่างดีให้ท่านผู้ชมได้เห็น
พอมาถึงกลางร่องนี่โอ้โหย อืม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  ว่ามันวิ่งลุยทะเลได้จริงไปเที่ยวทางทะเลได้จริงนะในกับท้องตัวนี้ครับผม
ใช่ครับ ใช่ วันนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางของเราด้วยโบกมือหน่อยครับ ก็มาเที่ยวกับเราด้วยในวันนี้นะครับ
ใช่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 ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราสองคนคงขอลากันไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทานข้าวซื้อเราเตรียมปิกนิกมา
ลาไปก่อน อ่า อ่าโอเค
ทานอาหารทานอะไรก็เดี๋ยวกางร่มสักเล็กน้อยก็
อืมอืมหลบแดดนะวันนี้แดดแรงเหมือนกัน
ใช่ครับก็ยังไงเดี๋ยว
ครับ
เราทั้งสองคนทั้งนัทพัทยาวุฒิขับแล้ว
แซมครับผม MF ครับ
แซม MF นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนในวันนี้
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ